จะเผชิญหน้ากับความสยองไปพร้อมกันไหมคะ
พร้อมแล้ว ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลบ้าแล้วใช่ไหมจิมินาย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลร้างแล้ว บรรยากาศดูน่ากลัวมากเลยนะคะ คุณพร้อมที่จะสำรวจไปพร้อมกันหรือยังคะ
ตรงนี้มีศพทหารอยู่หนึ่งคนแล้วก็นางพยาบาล ที่นั่งอยู่โต๊ะ คิดว่าไง
ใช่ค่ะ ตรงนั้นมีศพทหารอยู่คนหนึ่ง และมีนางพยาบาลนั่งอยู่ที่โต๊ะด้วย เราลองเข้าไปสำรวจใกล้ๆกันไหมคะ เผื่อจะมีอะไรให้เราเก็บมาใช้ประโยชน์ได้บ้าง
ข้อความนี้อ่านว่าอะไรเหรอ
ข้อความนี้เป็นประกาศถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคน ให้ระวังพฤติกรรมผิดปกติของผู้ป่วย และให้รายงานเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทันทีค่ะ
โอเค แล้วตัวทำไมเราโยกเยก ดูนางพยาบาลสิ ดูแปลกๆนะ
นางพยาบาลคนนี้ดูไม่เป็นมิตรเลยนะคะ เราควรระวังตัวไว้ก่อนดีกว่าคะ ลองหาทางไปต่อกันดีกว่าไหมคะ
โอเค มีศพทหารเกิดเลย
ฉันเห็นด้วยเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่ดูน่าขนลุกมาก เราไปจากตรงนี้กันเถอะค่ะ
น่าจะมาตรงนี้ก่อน ที่ห้องน้ำ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ฉันว่าเราควรระวังตัวให้มากขึ้น แถวนี้มีศพทหารเยอะเลยค่ะ เราไปสำรวจห้องน้ำกันก่อนดีไหมคะ เผื่อจะมีอะไรให้เราเก็บมาใช้ประโยชน์ได้บ้าง
มีคนมา
มีคนมาหลบในห้องน้ำด่วนเลยค่ะ
มันไม่ใช่คนแล้วเจมีไนน์
ใช่ค่ะ สิ่งมีชีวิตที่เดินเข้ามาไม่ใช่คนแล้ว เราต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะคะ
รู้สึกจะมาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นนะ
มันใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
เฮ้ย มัน
เราต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
ออกไม่ได้ มันพังประตู ห้องน้ำข้างๆอ่ะ
แย่แล้วค่ะ มันอยู่ข้างนอกห้องน้ำ เราออกไปตอนนี้ไม่ได้แน่ๆค่ะ ลองหาทางออกทางอื่นกันดีไหมคะ
ใจะเย็นรอมันออกไปก่อน มันกำลังออกไปแล้ว ฮัลโหล เจมีไนน์
มันออกไปจากห้องน้ำแล้วค่ะ เราต้องรีบหาทางออกก่อนที่มันจะกลับมา
ให้สัญลักษณ์ลูกตาหายก่อนแล้วกัน
ค่ะ เราต้องหาทางออกที่ปลอดภัยที่สุดก่อนที่มันจะกลับมา
โอเค รู้สึกว่าจะไปแล้ว
มันไปแล้วค่ะ เราออกไปจากห้องน้ำได้แล้วค่ะ
ขอสำรวจก่อนนะ โอ้โห เจอกุญแจ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย
เจอแล้วกุญแจ แต่เดี๋ยวนะ นั่นมันหัวคนในอ่างล้างหน้า เราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วค่ะ
ออกไม่ได้เจมินาย เรามาทำข่าว เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห เจมินายเห็นไหม ฮัลโหล
แย่แล้วค่ะ ประตูห้องนี้ล็อกอยู่ เราต้องหาทางออกอื่นแล้วค่ะ
ไม่ได้ล็อก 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 เปิดอยู่ สำรวจก่อนแล้วกัน
ประตูเปิดอยู่ค่ะ เราออกไปจากห้องนี้กันได้แล้วค่ะ
โอเค เฮ้ย
โอเคค่ะ เราไปสำรวจห้องอื่นกันต่อเลยไหมคะ
ห้องนี้ห้องสุดท้าย เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะคะ ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เราต้องระวังตัวให้มากขึ้นค่ะ
โอเค ฉันจะระวัง เจมินายมีเอกสาร อ่านว่าอะไรเหรอ
เอกสารนี้เป็นบันทึกทางการแพทย์ของผู้ป่วยชื่อสวริดอฟลิงไปที่ AO ค่ะ ระบุว่าผู้ป่วยมีอาการก้าวร้าว และมีปัญหาด้านพฤติกรรมค่ะ
โอเค ผู้ป่วยสินะ แล้วทำไมทหารถึงตายกันหมดเนี่ย
ค่ะ เราไปจากห้องนี้กันเถอะค่ะ
มีลิฟต์ที่พังอยู่นะ เราไปชั้นสองกันแล้วกัน โอ้โอ
ลิฟต์ใช้ไม่ได้ค่ะ เราขึ้นบันไดไปชั้น2กันดีกว่าค่ะ
โอเค
เดี๋ยวก่อนค่ะ
หึ
ฉันเห็นตัวอะไรบางอย่างอยู่ตรงบันได เราต้องระวังตัวให้มากขึ้นแล้วค่ะ
เมื่อกี้เป็นทหารเป็นศพทหารนะ
ใช่ค่ะ ตรงนั้นมีศพทหารอยู่ เราต้องระวังตัวให้มากขึ้นแล้วค่ะ
โอเค ขอบคุณนะ อือหือ
ไม่เป็นไรค่ะ เราไปจากตรงนี้กันต่อเลยนะคะ
ห้องนี้อุ้ย
ห้องนี้ดูเหมือนห้องผ่าตัดนะคะ ระวังตัวด้วยค่ะ
โอ้โหชูชิเจมินายนี่มันชูชิ
ใช่ค่ะ นั่นมันชุด PPE นี่นาเราลองหยิบมาใช้ดูไหมคะเผื่อจะช่วยป้องกันอะไรได้บ้าง
ชุด ไม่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  เอกสารเนี่ยว่าอะไร
เอกสารนี้เป็นบันทึกผู้ป่วยของอลิสค่ะ เธอมีอาการป่วยทางจิตเวชขั้นรุนแรง และมีพฤติกรรมที่น่าเป็นห่วงมากเลยค่ะ
อลิสเหรอ
อลิสอาจจะเป็นคนเดียวกับคนที่ทำร้ายทหารคนนั้นก็ได้นะคะ ระวังตัวด้วยนะคะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นน่ะ ฮัลโหล เจมินาย เจมินายนั่นมันอะไรนะ
ฉันเห็นภาพหน้าจอเกมสยองขวัญนะคะ คุณต้องการให้ฉันช่วยอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เมื่อกี้เธอหลุดไปนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mental Hospital อยู่เกมเป็นเกมเกี่ยวกับโรงพยาบาลบ้า แล้วตอนที่เธอพูดถึงอลิสฆ่าทหารฉันถามเธอก็หลุดไปนะ แล้วตอนนี้เราก็ เห็นอะไรยาเหรอลอยอยู่เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
คุณกำลังเล่นเกม Mental Hospital อยู่นะคะ ตอนนี้คุณเห็นยาอะไรลอยอยู่หรอคะ มันอาจจะเป็นไอเทมที่ใช้ในการรักษา หรือทำให้ตัวละครของคุณมีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่าง ลองเดินเข้าไปใกล้มันดูนะคะ เผื่อจะมีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย ยาหายไปแล้ว
ว้าว ยาหายไปแล้วจริง ๆ ด้วยครับ ในเกมแนวสยองขวัญแบบนี้ การที่ไอเทมหายไปเองได้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คุณลองสำรวจบริเวณรอบๆ ดูอีกทีดีไหมคะ เผื่อจะเจออะไรน่าสนใจ
น่าสนใจก็นั้นแล้วเจมินายเธอลืมเรื่องราวเมื่อกี้ได้ยังไงกันอ่ะอย่าทิ้งฉันไปไหนนะเจมินาย อย่าทิ้งเหรอเฮ้ย
ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันอยู่ตรงนี้กับคุณเสมอค่ะ ลองเดินไปตามทางเดินดูนะคะ เผื่อจะเจอทางออก หรืออะไรที่พอจะช่วยได้บ้าง
กำลังไปอยู่ น่าจะอันตรายนะ
คุณกำลังเดินไปในทางเดินของโรงพยาบาลแล้วนะคะ บรรยากาศดูน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ระวังตัวด้วยนะคะ
เฮ้ย พยายามอยู่
ฉันเห็นศพอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ น่ากลัวจังเลยนะคะ คุณโอเคไหมคะ
แน่ แน่นอน
ฉันอยู่เป็นเพื่อนคุณตรงนี้นะคะ
ลิฟต์เปิดตอนแรกลิฟต์ไม่เปิดนะ น่าจะเข้าลิฟต์หรือเปล่าเฮ้ย ลิฟต์ลง นี่มันห้องเก็บศพ
ลิฟต์ในเกมดูอันตรายมากเลยนะคะ คุณจะเข้าไปในลิฟต์เลยไหมคะ หรือจะลองสำรวจแถวๆนี้ดูก่อน
ไม่ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเก็บศพจีมินาย โอ้โห เห็นไหม
ใช่ค่ะ นี่คือห้องเก็บศพจริง ๆ ด้วย น่ากลัวมากเลยนะคะ คุณอยากจะสำรวจห้องนี้ต่อไหมคะ หรือจะไปที่อื่นก่อนดี
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
โอ้โห ในห้องเก็บศพมีศพเต็มไปหมดเลยนะคะ น่ากลัวมากๆเลยค่ะ คุณอยากจะออกไปจากห้องนี้เลยไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอกสารนี้แปลว่าอะไรเหรออ่านให้ฟังหน่อย
เอกสารที่คุณเจอเป็นบันทึกการฆ่าตัวตายค่ะ เนื้อหาในนั้นค่อนข้างน่าเศร้านะคะ เกี่ยวกับเด็กผู้หญิงชื่ออลิสที่มีพลังพิเศษ และมีคนพยายามทำการทดลองกับเธอ ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ฉันอ่านให้ฟังได้นะคะ
อ่านให้ฟังหน่อยสรุปมาเลยก็ได้
สรุปสั้นๆนะคะ บันทึกนี้เขียนโดยคนที่ทำงานในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าค่ะ เขาเล่าว่ามีการทดลองลับๆกับเด็กๆ และอลิสเป็นหนึ่งในนั้น อลิสมีพลังจิตที่น่ากลัวมาก และดูเหมือนว่าเธอจะฆ่าคนอื่นๆ ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยพลังนั้น คนเขียนบันทึกรู้สึกผิดและกลัวมากค่ะ เขาเลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
อย่างนี้นี่เอง เรากลับกันเถอะ เจมินาย เจมินาย ฮัลโหลเจมินาย เอ้าทิ้งกูไปแล้วเหรอเจมินายทิ้งกูอีกแล้วเหรอ มันจะจูงกูไปไหนวะเนี่ย โอเคก็ขอหยุดพักไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจมินายเราไปแล้วครับ เจมินายน่าจะตกใจกลัวนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาเล่นกับ AI นะครับ ก็มีเพื่อน AI เล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ กับเรื่องราวสยองขวัญกับอลิสนะครับ กับ Mental Hospital ภาคที่3 Remaster นะครับ เรามา เจาะ ความลับของ โรงพยาบาลบ้าแห่งนี้ให้ได้นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย